สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแผ่น VCD ภาพยนตร์เรื่องเธอกับฉันและรักของนาย โลโก้ก็จะเป็นวิดีโอซีดี สติ๊กเกอร์คือ United Home Entertainment มีโลโก้ United Home Entertainment โลโก้หนัง มีโลโก้ก็คือ STG Multimedia เลขรหัสของ VCD United Home 9007 สันปกก็เหมือนสันปกนะครับ นี่ มีเรื่องย่อ จัดจำหน่ายโดยบริษัท United Home Entertainment จำกัด ที่อยู่ของบริษัท United Home ก็คือถนนบอนด์สตรีท วิธีมีสติ๊กเกอร์เรทภาพยนตร์ ภาพยนตร์เรื่องนี้เหมาะสมกับผู้มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป วิธีใช้ใช้กับเครื่องเล่นที่มีเครื่องหมายวิดีโอซีดีหรือเครื่องที่สามารถเล่นวิดีโอซีดีได้ข้อแนะนำข้อควรระมัดระวังอย่าให้แผ่นวิดีโอซีดีหรือ VCD มีรอย บาร์โค้ดผลิตภัณฑ์วิดีโอซีดีวันที่ผลิตมีนาคม 2554 เมื่อช่วง
제 얘기를 들어주시길래
ปิดภาคเรียน
감사합니다.
หลังสอบปลายภาค งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ 39 ความยาว 90 นาที บรรจุ 2 แผ่นไม่ใช่ งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ และวันที่จัดจำหน่าย และวันเดือนและวันที่จำหน่ายก็คือ 30 มีนาคม 2554 ความยาว 90 นาที บรรจุ 2 แผ่น ภาคไทย ราคา 159 บาท ใบอนุญาตก็คือพย 591/54 เธอกับฉันและรักของนาย บริษัท STG Multimedia จำกัด นายทะเบียนกลางอนุญาตหมึกน้ำเงิน เรามาดูแผ่น เรามาดูกัน นี่นะครับ แผ่นไม่เหมือนกับแผ่นแรกนะครับ มีดิสหนึ่งโลโก้ United Home Entertainment STG Multimedia ภาคไทย วิดีโอซีดี และก็ขอบคำเตือนนะครับ ที่เป็นภาษาไทย ดูแผ่น ยังไม่มีรอยเลย ดูได้ 90% เฮ้ย 100%
분식집에서 만 원에 맞아요.
แผ่นที่ 2
김 못 먹을 뻔했어요.
ดูเนื้อแผ่น
반응하는 걸 보니
ยังคงใหม่อยู่นะครับ
이것도 심리적으로
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ